มาให้หมดนะ ความถี่เป็นอะไรที่ง่ายทุกคนทำได้ถ้าใครทำความถี่ไม่ได้เนี่ยนะจบปริญญาโทไม่ได้ เพราะคุณจะไปทำแค่แบบว่าโพง่ายๆเนี่ยไม่ได้เลยนะ อ้าวขั้นต่อไปของพรรณนาสถิติ เราจะต้องวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง ใช่ไหม เป็นการหาค่าสถิติที่ใช้ เป็นตัวแทนของข้อมูลแต่ละชุดนะแล้วเราก็จะสรุปออกมานะ สังคมศาสตร์นิยมใช้อยู่สามตัวคือ ฐานนิยมมัธยฐานค่าเฉลี่ย นะภาษาอังกฤษก็เรียก mode median mean อย่าสลับกันล่ะนะบางคนเนี่ยตอบมาสลับกันครูก็เลยเริ่มงงเอ๊ะตกลง <laughs> เอาไงกันแน่นะ จริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องยากนะ ดูภาพนี้ครูไม่ได้วัดสายตาพวกเรานะเพราะครูไม่ใช่คนประกอบแว่นอ่าแต่ตาครูไม่ค่อยดี ฐานนิยมคือค่าที่ปรากฏบ่อยแล้วก็ซ้ำมากที่สุด แถวบน อะไรเป็นฐานนิยม แสดงว่าเข้าใจพออ่าน definition รู้ปุ๊บห้า วิธีใช้นะแนะไว้นิดนึงฐานนิยมจะใช้กับ nominal scale ข้อมูลที่เป็นนามบัญญัติ หรือมาตรวัดนามบัญญัติ แต่มันชื่อฐานนิยมก็จริงแต่ไม่ค่อยนิยมสักเท่าไหร่ล่ะเพราะอะไร ครูถามว่ามีมากกว่าหนึ่งตัวได้ไหมดูแถวสอง สามกับห้าอ่ะแสดงว่าเข้าใจถ้าอย่างนี้ เพราะอะไรสามปรากฏสองครั้งห้าปรากฏสองครั้งแต่สี่กับหกอย่างละครั้ง เข้าใจยังทำไมถึงไม่นิยม ตกลงกันจะนิยมที่สามหรือที่ห้าใช่ไหมถ้าเอาไปพอดเหมือนหลังอูฐเลยนะที่มันเป็น เห็นหลังอูฐใช่ไหมอ้าวมันจะมีพีคอยู่สองอันอย่างเงี้ยนะจึงเป็นเหตุว่าเขาก็เหมาะที่จะใช้กับข้อมูล nominal scale แค่นั้นเอง ให้รู้ข้อจำกัดสถิติเนี่ยขอให้รู้ว่าจะใช้กับอะไรให้มันถูกแค่นั้นเอง อ้าวตรวจสอบสายตาอีกต่อไป ค่ามัธยฐานอ้าวดูดีๆนะ คือค่าคะแนนที่อยู่ตรงกลางซึ่งมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนทั้งหมดมีค่ามากกว่า และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนทั้งหมดมีค่าน้อยกว่าเอาดูครูเนี่ย ค่ามัธยฐานเนี่ยเขามีเทคนิคเขาใช้ตำแหน่งถูกไหม เมื่อกี้ใช้อะไรพวกมากลากไปใครเยอะคนนั้นได้ ตอนนี้สมมติครูอยู่ตรงกลางครูเหยียดแขนข้างนี้ออกไปมีค่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่าค่าตรงนี้ เหยียดแขนข้างขวาออกไป มีค่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าค่าตรงนี้ แถวบนเราคิดว่าอะไรน่าจะเป็นค่ามัธยฐาน เราจะรู้ได้ก็คือเราจะต้องเรียงค่าจากน้อยไปหามากแล้วดูว่าค่าตรงไหนตรงกลางถูกไหม ใครตอบได้ ทุกคนเห็นว่าหกใช่ไหมเอามาเรียงแล้วหกจริงป่ะ สองสามห้าหก สองสามห้า เจ็ดแปดเก้าหกใช่ป่ะ อ่าหกอยู่ตรงกลางใช่ไหม <coughs> แปลว่าเมื่อกี้ที่ครูบอกให้เราทำก็คือเอาค่าไปเรียงสองอยู่ปลายนิ้ว สามอยู่กลางกลางแขนเนี่ยนะห้าอยู่แถวๆนี้หกอยู่ตรงนี้ถูกไหมคือคือมีเดียนคือมัธยฐานเจ็ดแถวๆนี้แปดแถวๆนี้เก้าอยู่ปลายนิ้วฝั่งโน้นเห็นภาพเลยนะ เขาใช้ตำแหน่ง ตรงกลาง เป็นตัวแทนที่เข้าสู่ส่วนกลาง เอาดูแถวที่สอง ถ้าเป็นเลขคี่ไม่ยากมันหาตรงกลางง่ายใช่ไหมพอมันเป็นเลขคู่ทำไง เอาคู่กลางใช่ไหมหารสองออกมาใช่ไหมตำแหน่งนั้นมันคือค่ามีเดียนนะเพราะเขาใช้ตำแหน่ง นะอ่านี่แสดงว่าใช้ได้ ครูไม่ต้องพูดมากครูใช้วิธีให้เด็กคิด <laughs> นะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้กับ ordinal scale นะ แล้วก็ถ้าความต่างมันเยอะมากเขาก็แนะนำให้จัดกลุ่มก็แค่นั้นเองนะ ก็มีวิธีการคำนวณ ให้ไปดูเล่มของอาจารย์ธานินก็ได้นะจะแสดงไว้ละเอียด เอาทีนี้มาดูค่าเฉลี่ยค่า top hit <laughs> นะ ได้จากการนำข้อมูลทั้งหมดมารวมกันและหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด ไม่ต้องไปตกใจอู้อาจารย์นี่อะไร อันนั้นนะตัวตัวตัว M ตัว mu ที่มันหางยาว นะ เป็นพารามิเตอร์ที่เป็นคุณลักษณะที่แสดงค่า เฉลี่ยของประชากรนะ เพราะฉะนั้นวิธีการได้มาดูจากสูตรก็คือ sum sum แปลว่าอะไรแปลว่าผลรวม x แปลว่าอะไรแปลว่าค่าสังเกตแต่ละตัวนะ ก็เอามาหมดเลยนะถ้าเป็น อายุเฉลี่ยสมมุติของนิสิตวิทยาเขตกำแพงแสน ก็เอาอายุทุกคนบวกกันหารด้วยจำนวนนิสิตทั้งหมดถูกไหม ก็จะเป็นสูตรอันอันบนนะทีนี้นิสิตเนี่ยอย่าลืมว่าเรามีทั้งโททั้งเอกนะมีตั้งแต่หกสิบยัน <laughs> เด็กปริญญาตรีเท่าไหร่ไม่รู้มันกว้างใช่ไหมเราอาจจะต้องมีการจัดเป็นกลุ่มสูตรมันก็เลยมีตัว F เพิ่มเข้าไปก็เอาความถี่คะแนนในกลุ่มนั้นเข้าไปคูณแค่นั้นเองนะ นะเพราะฉะนั้นจึงมีสองสูตรสูตรแรกเนี่ยไม่ได้ไม่ได้จัดกลุ่มสูตรที่สองจัดกลุ่มโดยที่ตัว F ตัวนั้นก็คือจำนวนคนที่ อยู่ในกลุ่มนั้น ส่วน x bar อันข้างล่างก็คือ เราบอกมันเยอะไม่ไหวอาจารย์นะก็สุ่มตัวอย่างมาแล้วก็เอา ข้อมูลเฉพาะจากกลุ่มตัวอย่างมารวมกันเป็น sum x ตัวข้างบนถูกไหม สมมุติจาก สี่พัน เราบอกว่าเรามีสุ่มได้สักสี่ร้อย ข้างล่างเนี่ยจะมีตัวเลขแค่สี่ร้อยถูกไหมบวกกันแล้วก็หารด้วยสี่ร้อยก็ออกมาเป็นอายุเฉลี่ย แล้วก็ถ้าเรามีการจัดกลุ่มเป็นช่วงๆอายุมันก็จะใช้สูตรที่อยู่ขวามือที่ว่าหรือแล้วก็มีตัว f เข้ามานั่นเองแค่นั้นเอง ค่าเฉลี่ยเนี่ยเป็นค่าที่แข็งแกร่งนะโดยเฉพาะถ้าการกระจายของข้อมูล นั้น มันเป็นแบบต่อเนื่อง ที่ไปตกอยู่ที่ interval หรือ ratio scale เพราะทำไมคุณบอกว่ามันแข็งแกร่ง เพราะมันประมาณการด้วยการเอาทุกค่ามา ใช้ในการเป็นตัวแทน เมื่อกี้มีเดียนใช้อะไร ใช้ตำแหน่งใช่ไหมดูเหมือนมันจะ ignore ค่าตรงนี้ใช่ไหมอ่านะ แต่ ใช้ให้มันถูกกับสเกล มันจะมีค่าอะไรที่ดีที่สุดในในทุกกรณีนะ ดูสเกลกับการใช้ของมันให้ดี เมื่อกี้เราพูดถึงการวัดความเป็นตัวแทนเข้าสู่สู่ส่วนกลางใช่ไหมทีนี้ เมื่อกี้ที่บอกว่ามันเป็นลูกตุ้มนาฬิกาใช่ไหมถ้ามันอยู่ตรงกลางตึ้งมันก็ดีสิแต่ค่าทั่วๆไปที่เราวัดได้เป็นยังไง มันเบี่ยงเบนแกว่งไปแกว่งมาลูกตุ้มนาฬิกาใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมีตัวที่บอกการกระจายของค่าพวกนี้นะที่จะใช้คู่กับ ค่าวัดแนวโน้มสู่ส่วนกลางของเขาก็คือค่าพิสัย ค่าส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน อ้าวดูพิสัย พิสัยนี่ง่ายมาก ง่ายยังไงอ่ะ ง่ายสิ เอาค่าสูงสุดลบต่ำสุดใครทำค่าพิสัยไม่ได้เนี่ย อาจารย์จะเข้าพิโรธสมาบัติ <laughs> นะมันน่ามันน่ากดนะถ้าอาจารย์บอกว่าสอนลูกศิษย์ว่าเอาค่าเยอะสุดลบค่าต่ำสุดแล้วยังทำไม่ได้เนี่ยนะแทนที่แกจะเข้านิโรธสมาบัติแกจะเข้าพิโรธสมาบัติ <laughs> นะ ถ้าพิสัยมากแปลว่าอะไรการกระจายข้อมูลมีมากใช่ไหม อืมถ้าพิสัย มีค่าน้อยก็แปลว่ามันกระจายน้อยนะ แต่มันเป็นการวัดการกระจายแค่หยาบหยาบ หยาบหยาบก็คือ ทำยังไง ก็ใช้คาถานิยม นะหยาบหยาบเลย นะ ตัวที่สองก็เป็นค่าส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์นะ ซึ่งได้มาจากค่าครึ่งหนึ่งของผลต่างระหว่างควอไทล์ที่สามกับควอไทล์ที่หนึ่ง หารด้วยสอง ดูนะวิธีการคิดเขาสัมพันธ์กันนะ ค่ามีเดียน เขาใช้ตำแหน่งตรงกลางใช่ไหม ค่าวัดการกระจายของเขาเขาใช้ตำแหน่งเหมือนกันควอไทล์ที่หนึ่งก็คือ quarter quartile ก็คือหนึ่งส่วนสี่ตรงนี้ ใช่ไหม กับควอไทล์ที่สามก็คือสามในสี่ หารสองมันจะอยู่ประมาณตรงนี้ ตกประมาณที่ควอไทล์ที่สองตรงนี้ใช่ไหมหยาบๆนะก็คือการใช้ตำแหน่งในการคำนวณนั่นเองนะ ยิ่ง quartile deviation มาก ก็ยิ่ง มีการกระจายมากถ้า quartile deviation น้อยก็กระจายน้อยใช้กับค่ามัธยฐานนะอันนี้ สุดท้ายค่า ที่เราจะเจอบ่อยๆต่อไปนี้นะก็คือค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือค่า standard deviation ที่เห็นเครื่องหมายถูกแล้วก็ลากไว้เนี่ยเขาเรียก square root คนไทยก็ไปแปลคำว่า root มาว่า อะไรนะรากราก <laughs> นะก็เลยว่าเป็นรากที่สองของ ค่าเฉลี่ยของกำลังสองของค่าเบี่ยงเบนของข้อมูลแต่ละตัวอุ้ยฟังแล้วเวียนหัวตายนะจริงๆแล้ววิธีการได้มาของเขาก็คือ เอาค่าที่เราได้เก็บแต่ละตัวเนี่ย ไปลบกับค่าเฉลี่ย นะสูตรแรกที่เป็นมิวก็คือถ้าเราศึกษาทั้งประชากร ขวามืออันล่างก็คือถ้าเราไปเอาเฉพาะ กลุ่มตัวอย่างมามันก็เป็น x bar แค่นั้นเองนะ พอลบกันหนึ่งค่าก็ยกกำลังสองแล้วก็บวกไปเอาค่าที่สองลบอีกยกกำลังสอง แล้วก็ซัมบวกกันได้เท่าไหร่หารด้วยจำนวน แล้วก็ถอด square root ออกมาแค่นั้นเอง แต่เวลามันเขียนนี่อ่านแล้วงงๆวิธีการไม่ยากนะ แล้วไม่จำเป็นต้องไปจำสูตรให้รู้ที่มาแค่นั้นว่ามันใช้วิธีการอย่างนี้ ให้สังเกตนิดนึงว่า ของประชากรทั้งหมดเนี่ย n เขาจะไม่ลบหนึ่ง ในสูตรนะแต่ถ้าเก็บจากกลุ่มตัวอย่างมา n จะลบหนึ่ง เป็นค่าประมาณ ของค่า standard deviation ใส่สูตรผิดๆนะ <laughs> นะ ส่วนที่เหลือหรือข้างขวาแล้วมีตัว F ก็คือหลักการเดียวกันถ้าเกิดข้อมูลเรามีการไปจัดกลุ่มเป็นช่วงๆนะตัว F ตัวนั้นก็คือความถี่ของ ของคะแนนที่ไปตกในช่วงนั้นแค่นั้นเองนะ วิธีใช้ก็คือใช้กับค่ามีนครูไม่เคยจำเลย แต่ว่าครูรู้ว่าพอเวลาที่เราใช้โปรแกรม เอส พี เอส เอส เข้าไปเนี่ยเขาจะพิมพ์ออกมาให้เราอยู่ตรงไหนเราไปตามอ่านให้ถูก แยกแยะให้ถูกแค่นั้นเองนะ อ่ะสรุปนิดนึงเดี๋ยวจะงงนะครูก็เลยทำแมทริกอันนี้ปรับมาจากของอาจารย์ วัลลภ เล่มนี้ถ้าใครไม่เข้าใจเรื่องของการสุ่มนะอาจารย์วัลลภเขียนไว้ค่อนข้างดีแล้วเป็น รูปธรรมเห็นชัดนะมีภาพไดอะแกรมประกอบจะได้ไปสุ่มได้อย่างมีประสิทธิภาพนะ ระดับการวัดแบบนำบัญญัติหยาบสุดเลยนะ สถิติที่ใช้เราใช้อะไรได้บ้าง ความถี่ร้อยละค่ากลางใช้ฐานนิยม ค่าการกระจายใช้พิสัย ส่วนข้อมูลเรียงลำดับนะ ordinal ความถี่ก็ใช้ได้นะร้อยละก็ใช้ได้ มัธยฐานก็ใช้ได้ ส่วนแบ่งเป็นควอไทล์ก็ใช้ได้นะในการกระจาย ส่วนอันตรภาคชั้นหรืออัตราส่วน interval ratio เนี่ย มาตรวัดเขาละเอียดนะเพราะฉะนั้น ค่าที่สถิติที่ใช้กับเขามันจะเป็นค่าเฉลี่ยกับค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน ทำสรุปไว้ให้เรียบร้อยเลย จริงๆมันได้นิสิตไปสรุปเอง <laughs> จะได้เข้าใจ นะ อ่า มาดูครูชอบใช้รูปสอนเด็ก เพราะว่ามันลืมยากนะ แล้วมันก็เข้าใจมาก พอเสร็จนี่เดี๋ยวจะให้เล่นเกมครั้งเดียวจำได้หมดทุกค่าเลย ครูช่างคิดเกม edutainment อ่ะ mode median mean mode คืออะไร เช็คเช็คเช็ค
ฐานนิยม
อ่าฐานนิยม บางคนตอบผีขโมด <laughs> median คือ มัธยฐาน mean คือ อ่าอย่าสับสนนะ แล้วเรามาดูการกระจาย ปกติเวลาเราได้ข้อมูลมาชุดหนึ่งเนี่ย เราก็จะเอาข้อมูลมาพลอต เมื่อก่อนเอามือทำนะ ตอนนี้เครื่องทำให้สบายมาก แล้วถ้าข้อมูลเรามีการกระจายปกติ เราจะได้รูปเนี้ยนะเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย อะไรนะ ระฆังคว่ำเคยมีรุ่นหนึ่งตอบครูระฆังหงายครูบอกลองหงายให้ครูดูสิ <laughs> แม่เจ้านะ เออถ้าได้ข้อมูลอย่างนี้เราจะ happy มากเลย เพราะว่าเป็นไปตาม ข้อกำหนดของสถิติ คือการกระจายของข้อมูลเป็น normal curve นะ คุณลักษณะของ normal curve หรือโค้งปกติเนี่ย ค่าเฉลี่ย x bar จะเท่ากับ ค่า mode กับ median ใช่ไหมเท่ากันหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้ามันกระจายปกติ ตัวไหนก็เป็นตัวแทน <laughs> มันก็จะตอบค่าเดียวกันถูกไหม แต่ว่าที่ครูบอกไงว่าค่าเฉลี่ยมันแข็งแกร่งเพราะว่ามันเอาทุกค่ามาคำนวณใช่ไหมแต่ถ้ากระจายปกติเมื่อไหร่มันคือค่าเดียวกัน <laughs> อ้าวทีนี้ โลกนี้ไม่ได้สวยงามนะ ข้อมูลทุกทุกตัวที่เราได้มา มันไม่ได้กระจายปกตินะ โดยเฉพาะถ้าเก็บ sample size เล็กๆกระจายจะกระจายปกติได้ยาก มันก็จะมีอย่างนี้